ดูดวงชาวราศีเมถุน ขอทีเถอะใจดุ ดวงนี้ไม่ธรรมดา ด้วยบุญกุศลวาสนาของชาวราศีเมถุนมีลักษณะดุดันเอาจริงเอาจัง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ไม่ว่าจะเป็นศัตรูก็จะพังพินาศด้วยบุญกุศลวาสนา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่บริวารใครๆก็เกรงใจ นะผมดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์หรือโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรขอทำนายว่าดวงนี้จะรวยรวยด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีเงินเหลือกินเหลือใช้ บริวารล้อมรอบมีความประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับจะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่น ให้สังเกตในโชคชะตาจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองด้วยบุญกุศลวาสนา ออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านหลังใหญ่นะผมมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเลขเสี่ยงนำโชคเกิดขึ้นในโชคชะตา จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงของท่านดุจริงดุจัง ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาให้สังเกตในโชคชะตา เทพเทวดาฟ้าดินนะครับสังเกตได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ครับในบางครั้งบางคราวเหมือนกับแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแต่บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นแบกเอาไว้ยิ่งแบกยิ่งรวย ยิ่งแบกยิ่งรับทรัพย์ยิ่งแบกยิ่งรวยโชค ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินต่อเมื่อท่านพร้อมที่จะไฟ นะผมเรื่องราวต่างๆใครเข้ามากลั่นแกล้งแข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ครับในเมื่อท่านถูกจริงนะผมเรื่องราวต่างๆก็จะคลี่คลายแก้ไขปรับปรุง ปัญหาต่างๆคนผู้คนเกรงใจด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งให้ท่านปิดตาหนึ่งข้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ให้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันให้สังเกตในโชคชะตาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเหมือนดังนกน้อยในกรงทองเปรียบเสมือนนะครับการปกปิดซ่อนเร้นนะผมมีเงิน แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ของท่าน ท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาของท่าน ให้สังเกตว่าควรที่จะต้องทำอย่างไร เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคอนโด ต้องรีบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะรับข่าวดีข่าววิวาเข้ามาไม่หยุดหย่อน ขอทำนายว่ามีแต่เรื่องดีเข้ามาในชะตาชีวิต แต่ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา เรื่องโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้สังเกตดีๆว่าวันไหนเป็นวันเหมาะสมวันข้างขึ้นของท่านให้ท่านสังเกตได้ดีว่าช่วงชะตาช่วงไหนข้าพเจ้าควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันเพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนดีช่วงเย็น บางคนดีช่วงเช้าแล้วท่านก็ไปแต่จะช่วงเย็นทุกครั้งเลย แล้วผมก็เรียบร้อยสิครับท่านต้องสังเกตด้วยตัวท่านเองทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละคนไม่เหมือนกันดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันหน้าตาก็ไม่เหมือนกัน ครับผมเพราะฉะนั้นรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มครับผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลหาหนทางสว่างชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้พ้นไฟกับปัญหาต่างๆหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนักนับดุดันด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาขอทำนายว่านับศัตรูของท่านจะพังพินาศมาลายหายไปสิ้นและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องนะท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่สดใส และเต็มไปด้วยพลังงานบวกดวงดาวเกื้อหนุนให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ไหวพริบปฏิภาณดีและมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้านแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการงานของชาวราศีเมถุน ทำให้คุณมีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานจะเห็นถึงศักยภาพของคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้พิสูจน์ตัวเองและสร้างชื่อเสียงในวงการ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ในเดือนนี้คุณอาจมีไอเดียใหม่ๆที่สามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลังเลที่จะนำเสนอความคิดเหล่านี้ต่อทีม หรือหัวหน้างานเพราะมีโอกาสสูงที่จะได้รับการตอบรับที่ดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเช่นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือการสื่อสารที่ผิดพลาด ควรใช้ความระมัดระวังในการพูดจาและการทำงานร่วมกับผู้อื่น พยายามรับฟังความคิดเห็นของทุกคนและหาจุดร่วมกัน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงใจมีสูงมาก โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเขียนหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ช่วงปลายเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อความก้าวหน้า ในอาชีพคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือนแต่ก็ต้องระวังเรื่องความเครียด และความกดดัน ที่อาจเพิ่มขึ้นตามมาด้วยควรรักษาสมดุลระหว่างงาน และการพักผ่อนให้ดี ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนค่อนข้างดี แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเช่นกันในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายได้พิเศษ เข้ามาอาจเป็นโบนัส จากการทำงานหรือรายได้จากงานเสริมทำให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้น โดยเฉพาะกับสิ่งของฟุ่มเฟือยหรือความบันเทิงควรระมัดระวังและวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบอย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้ต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่มีความรู้ด้านการเงินควรพิจารณาการลงทุนในรูปแบบต่างๆแต่ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆที่จะช่วยเพิ่มรายได้ในอนาคตแต่ก็ต้องระมัดระวังในการทำสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆควรอ่านรายละเอียด ให้ชัดเจนและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวควรเตรียมเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน และพยายามไม่ก่อหนี้เพิ่มในช่วงนี้ โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุน ดวงดาวเกื้อหนุนให้คุณได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต อาจมีการอบรม หรือสัมมนาที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับบุคคลสำคัญในวงการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างเครือข่ายและความก้าวหน้าในอาชีพ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นการย้ายที่ทำงาน หรือการเริ่มธุรกิจใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมดวงดาวสนับสนุนให้คุณกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน และลองทำสิ่งใหม่ๆ ในด้านการเงินอาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ หรืออาจมีข้อเสนอทางธุรกิจ ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ก็ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ที่คุณวางแผนไว้ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกใหม่ การเรียนภาษาใหม่ หรือการเริ่มออกกำลังกายพลังงานบวกจากดวงดาวจะช่วยสนับสนุนให้คุณมีแรงบันดาลใจ และความมุ่งมั่นในการทำสิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามต้องระวังว่าโอกาสที่เข้ามาอาจมาพร้อมกับความท้าทาย ด้วยคุณอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ควรใช้สัญชาตญาณและเหตุผลประกอบกันในการพิจารณาว่าโอกาสไหนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆ ด้านความรัก สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นดาวศุกร์ ในตำแหน่งนี้ส่งเสริมให้คุณและคู่ครองมีความเข้าใจกันมากขึ้น อาจเป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้านหรือการวางแผนครอบครัว อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่เกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ เนื่องจากความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ควรใช้ความอดทน และพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคมการทำ กิจกรรมกลุ่มหรือแม้แต่ผ่านทางออนไลน์ความมีเสน่ห์ และไหวพริบปฏิภาณของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี